สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์นะครับที่สิบนะฮะเดือนมีนานะครับ วันนี้มีฤกษ์งามยามดีหลายฤกษ์นะฮะฤกษ์สำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยนะครับ ฤกษ์แรกคือฤกษ์การทำสวยทำหล่อนะฮะ ใครที่ตั้งใจ จะ ซื้อเสื้อผ้าใหม่ เครื่องประดับเครื่องแต่งกายของสวยงามของมีค่าของมีราคานะครับก็ใช้ไว้นี้ได้ บางคนเขาว่าของมีค่าของมีราคาบางทีสมมติคุณจะซื้อ บ้านซื้อรถซื้อตู้เย็นซื้อทีวีซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าซื้อโทรศัพท์อะไรก็ตามนะก็ไม่อยากแบบ ซื้อแล้วก็ใช้ไม่ได้ก็ต้องส่งประกันหรือเคลมนะครับมันก็เสียความรู้สึกถูกไหมฮะแหมของใหม่มาสมมติซื้อโทรศัพท์มาเนี่ย รุ่งขึ้นใช้ไม่ได้แล้วโอ้โหอารมณ์เสียนะแล้วมันต้องทำโอ้โหมันเคลมแล้วมันเสียอารมณ์เสียความรู้สึกนะครับก็ใช้ฤกษ์ในการซื้อของมีค่าของมีราคาในวันนี้ก็ยังได้อยู่นะฮะ นี่คือจุดเด่นนะครับในเรารู้ฤกษ์เราก็อย่างน้อยก็เซฟบางเรื่องบางอย่างที่ทำให้เราเสียความรู้สึกเสียเวลาเสียตังค์ได้บ้างแหละเนาะโอเคนะครับ แล้วก็เรื่องต่อมาครับเรื่องของ การนอกจากทำสวยทำหล่อครับแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมทำ ไฮไลท์นะส่งผมสีผมนะฮะหรือจะตัดผมตัดเล็บกันเลยนะครับสระผมนะฮะก็มีนะตำราเขาจะเขียนมีคำว่าสระผมนะครับแล้วก็ประการต่อมานะ มีเรื่องของ ตรวจสุขภาพร่างกายนะครับบางทีจะพาคุณพ่อคุณแม่หรือพาตัวเองไปตรวจสุขภาพร่างกาย ก็ใช้วันนี้ได้ครับอะไรที่เกี่ยวข้องกับร่างกายภายนอกภายใน ใช้ได้หมดนะครับ ต่อมาครับเรื่องของการ ไหว้พระขอพรนะฮะต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ บางทีคุณตั้งใจวันนี้วันหยุดกับใครบางคน จะไปไหว้พระ เออขอพรสักหน่อยก็ดีนะครับ หรือว่าบางทีก็ มีการบนบานศาลกล่าวอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่สะดวกของแต่ละคนนะฮะ แต่จริงๆเขาบอกว่าสูตรของการบนเนี่ยบางทีเขาบอกว่าอย่าไปบนนะฮะบนคือสินบนนะฮะอันนี้บางพระนะฮะบางรูปท่านก็บอกนะครับ ก็ พูดขอร้องขอความเมตตาอะไรไปเลยนะครับ หลวงพ่อบางท่านเขาก็บอกว่าอย่าไปบนนะฮะมันไม่ดีเดี๋ยว เทวดาหรือพระนะครับติดใจนะฮะเออต้องรับของบนก่อนแล้วค่อยทำให้นะฮะเหมือนโบทำให้เทวดาเสียนิสัยนะฮะหลวงพ่อบางท่านเขาก็ บางรูปท่านก็บอกนะฮะโอเคครับมาดูต่อครับว่าเรื่องของการไหว้พระขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอความเมตตาขอคืนดีกับแฟนก็ได้นะครับถ้าคุณมีปัญหากับแฟนนะครับขอคืนดีขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ หรือจะคุยเรื่องสำคัญกับบุคคลสำคัญก็ใช้วันนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับก็ถือว่าโอเคนะฮะ แล้วก็ประการต่อมานะครับ เรียกว่าทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานครับเซ็นเอกสารสัญญาคุยเรื่องธุรกิจธุรกรรมเดินทางอ่าก็ได้นะครับยื่นเอกสารสำคัญก็ได้ครับตัดสินใจเรื่องสำคัญนะฮะ ถ้ามีเรื่องอะไรที่ต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญก็ใช้วันนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับนี่คือจุดเด่นนะฮะ แล้วก็ประการต่อมาครับอันนี้ก็ต้องเตือนนิดนึงฮะว่าวันนี้นะครับระวังนะฮะอย่างหนึ่งคือ มันเป็นวันที่เรื่องของการเสียตังค์นะครับในวันนี้นะก็เตือนนิดนึงว่า มันจะมีเหตุให้เสียเงินเสียความรู้สึกเสียอารมณ์นะครับหรือมีเรื่องขัดใจหรือมิจฉาชีพนะครับช่วงนี้จะทำงานหรือวันนี้จะทำงานเต็มที่นะครับฉะนั้นต้องระวังจริงๆมันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับแล้วก็วันนี้นะฮะระวังนี่คือเสาร์อาทิตย์นะฮะ มิจฉาชีพหรือการเสียเงินแบบปุบปับฉับพลันหรือว่าเสียรู้เสียท่าอะไรที่ต้องระวังนะครับในช่วงวันสองวันนี้นะครับโอเคนะ มาตูต่อครับเรื่องของ เลขและสีมงคลเลขและสีมงคลครับมีดังนี้ฮะเลขแรกครับคือเลขสามนะฮะนี่ต่อมานะครับคือเลขสี่นะฮะ ต่อมาคือเลขเจ็ดนะครับเลขสุดท้ายคือเลขแปดนะครับ ส่วนเลขที่เลี่ยงๆหรือมักไม่ค่อยใช้คือเลขหกนะครับส่วนสีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้ฮะสีแรกครับคือสีส้มนะฮะสีต่อมาคือสีน้ำตาล สีต่อมาคือสีขาว สีต่อมาครับสีสุดท้ายคือสีเขียวส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆมักไม่ค่อยใช้คือสีฟ้านะครับถ้าต้องเลือกซ้ายขวาวันนี้เลือกขวาไว้นะฮะ ฝั่งขวาด้านขวานะครับหรืออะไรขวาขวาไว้นะครับโอเคนะ นี่ฮะพูดถึงเรื่องบนนะครับ มีเพื่อนๆถามนะฮะเยอะมากเลยครับเรื่องของการบนไว้แล้วลืมนะฮะชีวิตแย่ลงเฉยเลยนะครับนี่ฮะ ทางแก้ง่ายๆคืออะไรนะฮะเออบางคนเขาว่าทางแก้ง่ายคืออะไรเพราะอะไรไหมฮะคำประโยคนี้มันมาจากเพื่อนๆเขียนมาหาบอกว่า ลืมนะฮะ ลืมบนนะครับไว้แล้วก็ลืมแล้วทำไงครับแล้วก็มีคำแนะนำนะฮะว่ามีคนจะติดต่อให้ ก็เรียกว่าจะไปเจรจากับเจ้ากรรมนายเวรให้นะครับแต่ว่ามันต้องใช้ตังค์นะในการที่จะไปเจรจาคือเขาจะทำพิธีให้นะครับก็เงินประมาณ สามถึงสี่หมื่น นะครับในการที่จะทำพิธี เรียกว่าแก้บนนะหรือว่าบนแล้วไม่ไม่ทำตาม แล้วก็เหมือนกับโดน พยากรณ์ว่าชีวิตจะหาไม่นะครับชีวิตจะ คอขาดบาดตายนะครับอะไรเงี้ยมันก็กลัวนะฮะแต่ก็ ก็สามถึงห้า สามถึงสี่หมื่นมันก็มันก็กลัวเหมือนกันนะฮะกลัวเสียรู้นะครับก็เลย คลิปนี้ผมทำไว้ตั้งนานแล้วนะฮะก็ลองไปฟังดูได้นะครับ ว่าถ้าลืมแก้บนผมเขียนเรื่องอะไรนะว่าผมอยู่ใน Nut Story อี พี สี่ นะครับไปดูได้นะฮะ Nut Story นะฮะจริงๆมันมีหลาย ใน playlist ครับ Nut Story นะครับลองไปดูได้ผมจะ พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อหรือในเรื่องต่างๆนานานะครับใน Nut Story ฮะผมเขียนไว้ว่า บนบานไว้แล้วลืมอ่าวิธีแก้บน แบบรวบรัดง่ายๆนะฮะ อะไรที่มันยากๆเนี่ยส่วนใหญ่ หรือวุ่นวายหรือซับซ้อนนะครับมันจะไม่ค่อยเป็นธรรมะหรือธรรมชาตินะฮะ อะไรที่มัน ค่อนข้างจะราบรื่นสบายๆแล้วก็ง่ายๆสบายใจนะฮะมันเป็นธรรมชาตินะครับมันเป็นธรรมะธรรมชาตินะฮะดังนั้นถ้าอะไรที่มันยุ่งยากวุ่นวายซับซ้อนเหลือเกินนะครับบางทีต้องตั้งข้อสังเกตนะว่าเอออย่างสมัยก่อนเขาก็ไม่ได้มีนะฮะลืมแก้บนแล้วต้อง เอาเงินมาให้ สามถึงสี่หมื่นเนาะมันเยอะเหมือนกันนะเออมันมีวิธีอีกหลากหลายวิธีฮะมันไม่จำเป็นว่าต้องทำอย่างเดียวนะครับมันก็มีหลากหลายวิธีนะครับถ้าใครที่เรื่องของความเชื่อนะโอเคนะครับเพื่อนๆเคยบนกันไหมฮะเคยบนไหม เคยบนแล้ว แล้วลืมบ้างไหมฮะอืม มาเขียนมาคุยกันบ้างนะบนอะไรก็ไว้บ้างนะฮะแล้วลืมทำไงกันบ้างนะฮะเขียนมาบอกเขียนมาคุยกันบ้างนะครับ นี่ผมไม่เคยบนนะฮะไม่เคยบนแบบ เป็นเรื่องเป็นราวนะฮะคือไหว้ก็ไหว้นะฮะคือไหว้พระก็ระลึกถึงนะฮะ ถ้าขอก็ขอเลยนะฮะก็มีนะฮะก็ขอสมัยก่อนก็มีฮะแต่ว่าถ้าแบบบนไม่ใช่ว่าไม่ดีนะฮะเพียงแต่ว่าเราก็ มองว่าเออบนไม่รู้จะได้หรือเปล่านะฮะมันก็ไม่แน่ใจนะครับก็เลยไหว้บริสุทธิ์ใจแล้วก็ ถ้าอะไรที่แบบเดือดร้อนนะครับอืมก็ขอนะฮะอะไรอย่างเงี้ยนะก็ว่ากันไปนะครับมันก็เป็นความการเติมพลังใจนะครับนี่ก็เข้าไปดูได้นะฮะใครที่บนบานมันมีนะเพื่อนๆสมัยก่อนผมเคยเจอครับคนที่ เขาไปบนนะฮะแล้วก็ กลับมานะครับแล้วก็ปรากฏว่า ลืมลืมบนนะครับลืม ลืมแก้บนนะฮะปรากฏว่าฝันว่ามีคนมากระทืบอกนะครับอืมแล้วก็ชี้หน้า แปลกนะเวลาที่ฝันเห็นนะฮะมักจะเป็นคนรูปร่างสูงใหญ่นะตัวดำๆแล้วก็มาเหยียบหน้าอกนะฮะแล้วก็ชี้หน้าบอกว่า เอ็งลืมแก้บนนะครับแล้วก็ ให้ไปแก้บนนะครับ แล้วตัวเขาเองก็ลืมว่าบนอะไรไว้แล้วก็ลืมว่าใครก็ไม่รู้นะครับอืมเพราะฉะนั้นก็ไม่รู้ว่าบนเรื่องอะไรแล้วก็บนอะไรไว้นะครับนี่ฮะมันมีมีเคสแบบนี้เยอะนะฮะ บางทีมันก็คาใจนะแล้วลองเข้าไปฟังดูได้นะครับโอเคครับช่วงนี้เราก็ระวังมิจฉาชีพนะฮะแล้วก็ระวังเสียเงินเสียรู้นะครับเสียเสียเงินเสียรู้เสียท่านะฮะช่วงนี้ดาวเกี่ยวพันกับเรื่องของคดีความเกี่ยวพันกับทะเลาะเบาะแว้งเกี่ยวพันกับการเสียรู้เสียท่าเกี่ยวพันกับการเสียเงินแบบไม่อยากเสียหรือไม่ควรเสีย ช่วงนี้มันจับคู่กันเต็มไปหมดเลยนะครับมันเหมือนกับกับระเบิดที่วางไว้ข้างหน้าเลยนะฮะในแต่ละวันแต่ละ ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวมีเรื่องนะครับกับระเบิดเกี่ยวกับ การ เสียเงินแบบฟรีๆก็วางไว้ถ้าเรา ตาดีเราก็ข้ามได้ก็แปลว่าถ้าเรารู้ทันเราก็จะไม่เสีย กับระเบิดเกี่ยวกับการอารมณ์เสียหงุดหงิดทะเลาะเบาะแว้งโอ้โหวางตัวนี้นะครับวางไว้ตลอดทางฉะนั้นเพื่อนๆระวังนะฮะช่วงนี้คนจะทะเลาะเบาะแว้งกันง่ายคนหลอกลวงกันง่ายคนเสียรู้เสียเงินกันง่ายซื้อของในของที่มีตำหนิกันง่าย ดาวศุกร์เจอดาวเสาร์นะครับมีปัญหาเรื่องชีวิตคู่ชีวิตความรักนะฮะชีวิตครอบครัวครับกันบ่อยก็ง่ายนะครับฉะนั้นถ้าเรารู้แบบนี้นะครับใจเย็นหนักแน่นแล้วก็มีสติดีๆนะฮะแล้วก็ไม่ทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็อย่าโลภนะครับบางทีมันมีอะไรที่มาโลภถ้ามันมีความโลภเจือมาปนผู้มิจฉาชีพเขาจะอะไรมาล่อนะฮะฉะนั้นเราก็ต้องระวังนะครับ อย่าเพิ่งควักเงินให้ใครง่ายๆอย่าเพิ่งสแกนจ่ายหรือโอนตังให้ใครง่ายๆ คิดพิจารณาเต็มที่ก่อนแล้วก็ ค่อยทำนะฮะอย่าตื่นตระหนกนะครับถ้ามีอะไรเข้ามานะครับ โอเคนะนี่ผมเพิ่งเจอนะฮะการไฟฟ้านะฮะส่งเมสเสจมานะครับว่ายังไม่ได้ไปจ่ายตังค่ามิเตอร์อะไรก็ไม่รู้นะฮะ เนี่ยครับก็โทรมาหาเลยครับปกติผมก็ไม่รับสายฮะอันนี้ก็เออลองรับดูก็บอกผมยังไม่ได้ไปจ่ายตังค์นะฮะเพราะฉะนั้นเขาจะมาถอดมิเตอร์นะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะว่าเงิน ผมก็ตัดบัญชีตามปกตินะฮะแล้วก็เออจะมาถอดมิเตอร์ผมก็เลยถามเขานะว่าการไฟฟ้าส่วนไหนนะฮะ แล้วก็คนชื่ออะไรนะฮะอ่า แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่โทรมาชื่ออะไรนะฮะและการไฟฟ้าส่วนนั้นมันอยู่ตรงไหนนะครับ เขาตอบไม่ได้ว่าที่โทรมาเนี่ยสถานที่การไฟฟ้าส่วนที่ผมอยู่เนี่ยคือเขตอะไรและเขตนั้นน่ะ สถานที่นะฮะอยู่ตรงไหนนะเขาตอบไม่ได้งงอ้ำอึ้งว่าสถานที่ทำงานของตัวเขาเองนะฮะเขาไม่รู้อยู่ที่ไหนนะฮะก็อ๋อโอเคงั้นก็ลาละนะครับเนี่ยเจอวันนี้ด้วยนะฮะก็ระวังก็ระวังกันหน่อยนะครับโอเคฮะ ไปเลยครับขอบคุณ Super Thanks ทุกๆท่านนะฮะขอบคุณทุกๆวันนะครับโชคดีมีความสุขครับแล้วก็ดูดวงสิบสองราศีครับราศีครับมังกรนะครับกุมแล้วก็ราศีมีนครับเริ่มที่มังกรนะฮะ วันนี้คนราศีมังกรนะครับมันมีข่าวดีๆเออว่าไปนะฮะคนมังกรวันนี้ดาวพระจันทร์โคจรอยู่ตำแหน่งการเงินนะครับ ระยะนี้ก็ต้องเตือนนิดนึงว่าค่าใช้จ่ายนะครับ มันมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านครอบครัวเรื่องส่วนตัว และของที่ถูกใจคุณจะเจอของที่ถูกใจบ่อยหน่อยนะครับก็กลายเป็นว่าเออจะเป็นต้องซื้อนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรที่ยังไม่จำเป็นก็เบรกเบรกเบาๆนิดนึงอะไรจำเป็นก็ซื้อแล้วก็ใช้ใช้จ่ายได้นะครับทีนี้มาดูต่อครับ อันนี้คือจริงๆช่วงนี้ มันจะมีกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวข้องกับการใช้เงินเยอะนะก็ต้องเตือนก่อนว่า อะไรที่ยังไม่จำเป็นก็เบรกไว้ก่อนเพราะว่า มันยังมีรายจ่ายที่ปุบปับฉับพลันรายจ่ายที่คาดไม่ถึงรายจ่ายที่มองไม่เห็นนะครับยังเข้ามาอยู่นะฮะยังมาต่อเนื่องนะครับ มันมีดวงเกี่ยวกับถ้าใครที่เดือดร้อนไม่สบายใจทุกวิตกกังวลเรื่องอะไรก็ตามนะครับ มันมีคนช่วยเหลืออันนี้ให้สบายใจได้นะฮะหรือมีทางแก้ทางออกเสมอนะครับอันนี้คือจุดเด่นคนมังกรในช่วงนี้เลยเพราะว่าดาวพฤหัสยังโคจรเป็นปฐมเกณฑ์ ช่วงนี้ดาวอังคารนะครับ โคจรทับแล้วแถมเป็นมหาอุดนะฮะผมก็เลยมองว่าไอ้ความพยายามการแก้ปัญหาการเจรจาการเดินทางหรือแม้แต่การทำอะไรที่สำคัญสำคัญในวันนี้นะฮะดวงสำเร็จนะครับนี่คือจุดเด่น ทีนี้ มันมีดาวที่ เกี่ยวพันกับการทำงานนะครับใครที่ทำงานช่วงนี้ระวังเจอจับผิดนะจับผิดนะ คอยจับผิดคอยสอดส่องเรานะครับก็ต้องระวังนะฮะ หรือว่าหัวหน้าผู้บัญชารุ่นพี่นะครับ สอดส่องแอบดูหรือจับตาดูนะฮะบางคนบอกก็จับตาดูไม่มีอะไรก็โอเคสบายใจแต่ถ้าใครที่ เรียกว่าช่วงนี้ผลงานไม่ค่อยดีนะฮะก็ต้องระวังหน่อยนะครับโอเคนะฮะวันนี้เรื่องของการงานดูหลักๆคือมันมันจะมีเหตุปัจจัยให้มีคนจับตาดูและมีปัญหาแทรกด่วนหรือมีกิจกรรมแทรกด่วน หลักๆประมาณนี้ครับแต่ว่าแก้ปัญหาได้ทุกเรื่องนะ ถึงแม้แต่จะมีอุปสรรคต่างๆหรือว่าอะไรที่ไม่เป็นใจเออผมบอกนะครับว่าวันนี้อาจจะมีเรื่องที่ไม่ค่อยไม่ได้ดังใจนักนะฮะแต่สุดท้ายก็จะผ่านไปได้นะครับ เงินหมุนได้ข้อดีมีข่าวดีเรื่องเงินทองได้ซื้อของที่ถูกใจ หรือว่าแม้แต่เรื่องของการจับจ่ายใช้สอยนะครับเรื่องต่างๆนะฮะในช่วงนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าต่อเงินที่จ่ายไปนะครับให้สบายใจเรื่องเงินได้ค้าขายเด่นมีกำไรพิเศษนี่คือจุดเด่นนะฮะเรื่องความรักนะครับ ระยะนี้คนที่โสดนะฮะคนที่โสดที่ดวงดีนะเออถ้าโสดแล้วแบบ เราโสดยังมีคุณค่านะฮะโสดแล้วไม่ได้ขวับคว้าใครมามั่วตัวนะฮะ คือแบบโสดแต่ว่าถ้าชอบใครนะฮะหรือว่าถ้ารู้สึกดีจริงๆค่อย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 จีบมา แต่ถ้า ไม่ได้รู้สึกดีแต่ว่าแบบโสดอยู่ บางคนเขาก็จีบนะ ก็แบบเหงานะฮะแต่ราศีมังกร ไม่เอาความเหงามาเป็นที่ตั้งในการที่จะคุยหรือคบกับใครไปทั่วฉะนั้นให้สบายใจได้ว่าช่วงนี้คนโสด เจอคนถูกใจก็โอเคก็จะได้คนที่ดีๆนะครับมีโอกาสที่มีคนดีๆเข้ามาครับในช่วงจากนี้ไปนะ คนที่มีแฟนช่วงนี้ครับ ดวงแฟนเสริมดวงเรานะครับพอจะพึ่งพาอาศัยได้ แฟนเป็นโชคเป็นลาภหรือเป็นเงินเป็นทอง แฟนช่วยเหลือในเรื่องต่างๆหรือให้ได้ซื้อของอะไรให้กับเราแปลว่าช่วงนี้ดาวความรักค่อนข้างเด่นนะฮะมีอะไรคุยปรึกษาหารือหรือว่าวานให้ช่วยเหลืออะไรก็ตามสำเร็จนะครับ ถือว่าน่าพอใจนะฮะโอเคนะครับ ต่อมานะครับมุมดาวในเรื่องของ ถ้าเรียกว่า สุขภาพร่างกายนะครับระวังอันนี้ต้องระวังโรคประจำตัวนะครับทั้งวัยปกติและวัยสวระวังโรคประจำตัวใครที่เป็นความดันเบาหวานไมเกรนกระเพาะปัสสาวะอักเสบหรือว่าระวังเรื่องน้ำหนักตัวที่เพิ่มนะช่วงนี้มันจะมีปัญหาเรื่องนี้ได้นะครับ save save ร่างกายด้วยนะฮะ ต่อมาครับชาวราศีกุมนะครับกิจกรรมต่างๆของราศีกุมวันนี้เป็นวันที่ดี ใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลไม่สบายใจหรือว่าวิตกอะไรก็ตามเดี๋ยวมีวิธีเคลียร์แล้วก็แก้ปัญหาได้การจัดการเรื่องสำคัญสำคัญมีความคืบหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้น วันนี้วันดีของคนราศีกุมนะครับอุปสรรคหรือว่าปัญหาจุกจิกนี่คือมีตามปกตินะ ไม่ใช่ไม่มีนะฮะมีตามปกติแหละเพียงแต่ว่าเดี๋ยวก็มีวิธีเคลียร์แล้วก็แก้ปัญหาได้ในทุกๆเรื่องนะครับ ถ้ามองคนราศีกุมทำระยะเนี้ย ต้องมองว่าช่วงนี้มีดาวเกี่ยวกับงานปุบปับฉับพลัน หรือตารางนัดตารางงานที่เราวางแผนนะครับเส้นเวลาที่เราวางแผนไว้ว่าเช้าสายบ่ายเย็นกลางคืน จะต้องไปนั่นทำนี่แล้วก็อะไรก็ตามมันเปลี่ยนแผนนะ อาจจะไม่ได้เป็นไปตามเส้นเวลาที่เรากำหนดไว้เราจะได้รู้ล่วงหน้าว่าโอเควันนี้ยืดหยุ่นหน่อยนะฮะ ไปก็ได้ไม่ไปก็ได้นะครับหรือถ้ามันมีปัญหาก็ค่อยๆแก้ไป ในเรื่องนั้นๆเป็นเรื่องๆไปนะครับ ฉะนั้นช่วงนี้ให้ยืดหยุ่นนะฮะเพราะว่าบางทีมันถ้าเรา ต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้แล้วถ้ามันไม่เป็นไปตามนั้นแล้วบางคนอารมณ์เสียแล้วหงุดหงิดแล้วก็นอยนะครับฉะนั้นก็ให้รู้ว่าช่วงนี้ หรือวันนี้อารมณ์ยืดหยุ่นไว้นะโอเคนะครับนี่เรารู้ดวงล่วงหน้าเราก็ได้ไม่หัวเสียแล้วมันก็จะได้ไม่ แบบหงุดหงิดทั้งวันนะครับทีนี้ ถ้าเรื่องงานอย่างที่บอกบ่นแล้วนะครับมันมีอะไรที่มันสลับปรับเปลี่ยนไม่แน่ไม่นอนเรื่องเงินหมุนเงินได้มีข่าวดีในการซื้อของหรือว่าใช้อะไรก็ตามมีโอกาสได้เงินพิเศษหรือว่าเงินหมุนทันเวลาอันนี้คือจุดเด่นนะครับเงินหมุนทันได้ซื้อของถูกใจ หรือ กินของอร่อยก็เรียกมีลาภปากแปลว่าใช้เงินอย่างคุ้มค่านะครับอย่างค้าขายขายดีมีกำไรเพราะว่ารับเงินมานะครับขายแล้วก็รับเงินมา กับใครที่จะจ่ายเงินออกไปนะครับก็จะได้ของที่ดีราคาที่พึงพอใจแสดงว่าช่วงนี้ ดวงการหมุนเงินใช้เงินหรือการเงินยังถือว่าน่าพอใจอยู่นะครับแต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือมิจฉาชีพ ช่วงนี้อาจจะมีคนแบบจ้องหาผลประโยชน์จากเรา หรือจะหยิบขอหยิบขอยืมหรือบางที ถ้าซื้อของก็ระวังที่ของที่ราคาที่มันสูงกว่าปกตินะครับคอยเช็คราคาดีๆแล้วกันนะครับนี่คือเรื่องที่ต้องระวังเรื่องไม่มากนะดูแล้วไม่ไม่ใช่เรื่องใหญ่เป็นเรื่องจุกจิกทั่วไปนะครับแล้วก็อีกอย่างครับช่วงนี้ระวังอารมณ์ มันจะมีเหตุให้เราอารมณ์เสียหรือหัวร้อนนะฮะฉะนั้น ช่วงนี้ใจเย็นๆนะครับมันจะมีใครบางคนแหละมายั่วอารมณ์เรานะครับหรือว่าไม่อำนวยความสะดวกให้ทำให้เราอารมณ์เสียหรือหัวเสียนะครับระวังอารมณ์นิดนึงนะ โอเคครับต่อมาเรื่องของท่านที่ ความรักก่อนนะฮะก่อนสุขภาพความรักนะครับ ช่วงนี้คนที่โสดนะครับ มุมดาวมันมีเรื่องของความน้อยใจเล็กๆนะครับ หรือว่ามุมดาวมีความกังวลเล็กๆนะฮะฉะนั้นถ้าแบบคนที่โสด ช่วงนี้ ถ้ายังไม่แบบยังไม่เจอใครก็ยังไม่ต้องเจอเบรกไว้ก่อนนะครับเพราะว่า มันจะมีเหตุให้ทะเลาะเบาะแว้งหรือเจอคนที่ไม่ค่อยโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาช่วงนี้คุณตั้งข้อสังเกตก่อนว่า มันก็มีโอกาสที่จะอยู่กันไม่นานถ้าจะต้องคุยหรือคบนะฮะและอีกประการคือมันก็มีโอกาสที่จะ มาหาผลประโยชน์อะไรบางอย่างจากเรานะครับแล้วก็ระวังอย่างคือระวังคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามานะครับอะไรอย่างนี้นะฮะ แปลกนะมันจะหนีไม่ค่อยพ้นนะครับคนอะไรอย่างนี้นะครับที่เข้ามามักจะเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามานะครับ save save ร่างกายจิตใจตัวเองด้วยเนอะต่อมาครับมุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของ สุขภาพร่างกายนะครับช่วงนี้ ระวังความดัน ไมเกรนแล้วก็ เรื่องของภูมิแพ้ท่านอยู่ในวัยสวครับระวังภูมิแพ้ แล้วก็ท้องผูกท้องเสียนะครับอันนี้ผมห่วงตลอดเลยนะฮะ อาหารหรือท้องไส้ปั่นป่วนนะครับ save save ร่างกายนะครับต่อมาชาวราศี มีนนะครับราศีปลา เรื่องของกิจกรรมต่างๆของราศีปลานะครับวันนี้เป็นวันที่เหมาะกับการทำเรื่องสำคัญ ใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลไม่สบายใจนะฮะ หรือวิตกวนกังวลอะไรก็ตามเดี๋ยวจะมีทางออกนะ มันมีตัวช่วย มีทางแก้เสมอ จังหวะดาวยังเด่นในการทำเรื่องสำคัญ จังหวะดาวยังดีในการเจรจาต่อรองซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยน จังหวะดาวมันมีโอกาสได้ทำอะไรพิเศษพิเศษที่ทำแล้วมีความสุขแปลว่าวันนี้เป็นวันดีนะครับ ทำอะไรก็ตามมันมีอุปสรรคทั่วไปนะมีบ้างนะฮะทั่วไปอาจจะมีการเปลี่ยนแผนเล็กน้อยหรือว่ามีเรื่องของการใช้เงินปุบปับฉับพลันแต่ หมุนเงินได้แก้ปัญหาการหรือว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าดีๆ ราศีมีนเก่งในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะเก่งมากด้วยแหละ แล้วก็ ช่วงนี้ถ้ามันมีอะไรที่มันไม่เป็นไปตามกำหนดการหรือว่าตารางนัดตารางงานเรานะครับ ค่อยๆแก้เป็นเรื่องๆไปนะอย่าอารมณ์เสียหัวร้อนนะครับเดี๋ยวมัน ทำให้คนรอบข้างเขาเหนื่อยนะครับโอเคนะครับแปลว่างานวันนี้หรือภารกิจวันนี้เอาจริงๆก็ค่อนข้างราบรื่นแต่อาจจะมีเหตุให้เปลี่ยนแปลงเล็กน้อยซึ่งถ้าเราอารมณ์เป็นคนอารมณ์เย็น หรือว่าเราเป็นคนยืดหยุ่น เรื่องเหล่านี้ไม่ใช่ความทุกข์เลยนะครับไม่ใช่ปัญหานะโอเคครับแต่ถ้าใครที่อารมณ์ติดอะไรหน่อย หงุดหงิดเนี่ยวันนี้ก็จะหงุดหงิดเยอะมากทั้งวันเลยนะโอเคนะครับต่อมาเรื่องของ หรือว่าไปฮะมุมดาวการเงินมันมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวเริ่มสูงขึ้นนะครับฉะนั้นอะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องซื้อคุณก็เบรกเบรกไว้ก่อนล่ะ แล้วก็มันมีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับข้าวของเครื่องใช้บางอย่างมันหายมันพังมันเสียนะครับก็เตรียมความพร้อมเรื่องนี้ด้วย แล้วก็มีรายรับหรือว่าสามารถจะหมุนเงินได้ถ้าคุณค้าค้าขายคนที่ขายดีเฉยเลยนะครับมีโอกาสทำกำไรพิเศษ แต่สิ่งที่ต้องระวังนะครับช่วงนี้ดาวศุกร์กับดาวเสาร์เขา โคจรอยู่คู่กันนะครับ ระวังเรื่องของหนึ่งนะฮะ เรื่องของการขัดแย้งกับญาติพี่น้องสองนะครับช่วงนี้เดินทางระวังจะมีปัญหากลางทางไปไหนก่อนเวลาข้อสามนะครับช่วงนี้รายจ่ายปุบปับฉับพลันเกิดฉะนั้นเราระมัดระวังเรื่องรายจ่ายเรื่องรถเรื่องการเข้าสังคม แล้วก็มีคนหยิบยืมอะไรพวกนี้ครับฉะนั้นมันจะเป็นรายจ่ายที่งอกนอกเหนือจากที่เราคาดการไว้มันจะมีโผล่มาด้วยนะครับระมัดระวังด้วยนะครับ ต่อมาเรื่องของความรักนะฮะ ช่วงนี้คนที่โสดนะครับวันนี้ดวงดี ช่วงนี้เวลาถ้าเรารู้สึกดีกับใครให้คุย จีบเลยนะฮะ หรืออย่างน้อยก็คุยไปเรื่อยๆกันนะฮะ ใช้ความสนิท หรือในความสัมพันธ์ที่สนิทจริงๆคนราศีมีนเอาจริงนะส่วนใหญ่คู่ครองมักจะไม่ได้มาจากการแบบเจอแล้วจีบนะฮะ ส่วนใหญ่จะมาจากการที่ คุยคบหาในสถานะเพื่อนหรือสถานะเพื่อนร่วมงานอะไรก็ตามสักระยะหนึ่ง แล้วค่อยถูกจริตถูกใจแล้วก็ค่อยมาจีบนะครับอันนี้คือส่วนใหญ่นะแต่ถ้าใครแบบเจอแล้วจีบเลยโอเคคุณเป็นส่วนน้อยของราศีมีนนะฮะไม่เป็นไรไม่เป็นหรอกจะเป็นส่วนน้อยส่วนใหญ่ก็เถอะแต่ก็โอเคมีลักษณะคนที่จะมามาเป็นแฟนก็จะมาลักษณะแบบนี้นะครับโอเคนะฮะดวงคนที่โสดโอเคนะครับช่วงนี้ถ้ารู้สึกดีให้คุย ส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วนะครับดาวความรักช่วงนี้เออแต่ต้องเตือนนะฮะช่วงนี้แฟนระวังป่วยไข้ไม่สบายหรือแฟนเข้าใจผิด หรือแฟนบางทีหาเรื่องนะครับฉะนั้นช่วงนี้ระวังความสัมพันธ์และการพูดคุยกับแฟนเป็นพิเศษ อย่าเล่นเยอะ เอาจริงจังหน่อยบางทีแฟนเรากำลังจับผิดอยู่เราเล่นตลอดบางทีเขาก็รู้สึกหงุดหงิดนะฮะดังนั้นช่วงนี้ครับก็คุยทั่วๆไปได้ พาไปเที่ยวพาไปกินพาไปทานอะไรของอร่อยๆบางทีเขาก็สบายใจขึ้นเพราะว่าช่วงนี้มันเหมือนกับว่า ตัวเขาเองนะครับมุมดาวแห่งการจับผิดหรือว่าจับสังเกตหรือว่าแอบส่องดูนะฮะช่วงนี้มันเริ่มก่อตัวใหญ่ขึ้นแล้วมันจะกระทบเรานะครับเนี่ยเรารู้ดวงล่วงหน้าเราจะได้ สร้างภาพลักษณ์สวยๆหน่อยนะฮะโอเคนะครับ สุขภาพร่างกายนะครับ ปวดหัวจุกเสียดแน่นท้องแล้วก็กรดแก๊สเยอะท่านอยู่ในวัยสวครับภูมิแพ้ร้อนในแล้วก็มีระวังเรื่องของน้ำหนักตัวเพิ่มนะครับ ต่อมาดูเรื่องของ มังกรนะฮะเสน่ห์มังกรเสื้อผ้าลายๆเข้าไว้ครับวันนี้ลายๆเข้าไว้ลายทางลายขวางลายพรางลายการ์ตูนลายโลโก้วันนี้แต่งหน้าแบบ อ่อนๆสบายๆตานะครับกิจกรรมต่างๆนะฮะวันนี้ก็เป็นวันที่เหมาะกับการทำเรื่องสำคัญนะครับวันนี้คนราศีมังกรดาวการงานเด่นแต่ภารกิจมันเริ่มขยายหรือว่าบวมขึ้นภารกิจคืองานนะหรือภารกิจที่เราต้องทำ อาจจะเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมเวลาส่วนตัวน้อยลงเวลาเกี่ยวกับการงานเพิ่มขึ้นเวลาเกี่ยวกับครอบครัวนะครับช่วงนี้มันเริ่มขาดขาดได้หายเพราะฉะนั้นพยายามหาเวลาเชื่อมสัญญาณ กับคนในครอบครัวหน่อยนะครับในช่วงนี้นะฮะโอเคนะครับแล้วก็ระยะนี้ ดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเดินทางระยะสั้นจะมีแต่ว่า ต้องเข้าใจนะครับว่าวันนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงตารางนัดตารางงานหรือว่าเส้นเวลาที่วางแผนไว้มันไม่เป็นไปตามกำหนดการบางอย่างของเรานะครับก็ยืดหยุ่นไปนะครับค่อยๆแก้ไปนะเห็นไหมฮะช่วงนี้มันไม่ค่อยแน่ไม่ค่อยนอนแล้วก็มีอะไรที่ไม่ค่อยชอบมาพากลด้วยแหละ ต่อมาครับคนราศีกุมครับเสน่ห์กุมเสื้อผ้า วันนี้เน้นสีเข้มๆโงเ่เฮงเด่นใบหน้าครับวันนี้เปิดหน้าผากได้ยิ่งดี แต่งหน้าสไตล์ของเราเลยนะครับ เราชอบแบบไหนแต่งแบบที่เรามั่นใจที่สุดนะฮะ นี่แหละมันจะดึงดูดพลังโงเ่เฮงความมั่นใจของเรามาด้วย ระยะนี้ครับมุมดาวคนราศีกุมนะครับ มันมีดาวเกี่ยวคนขอความช่วยเหลือ บางอย่างช่วยได้ก็ช่วย มุมดาวเกี่ยวกับการหมุนเงินหนักหน่วง บางอย่างอะไรที่มันยังไม่จำเป็นต้องซื้อก็เบรกไว้ก่อน มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของดาวศุกร์เจอดาวเสาร์ดาวแห่งความอารมณ์หงุดหงิดหรือว่าอารมณ์หม่นหม่นฉะนั้นช่วงนี้พยายามอยู่ใกล้ชิดคนที่มีพลังงานบวก คุยกับคนที่มีพลังงานบวก คุยกับคนที่คุณสบายใจ คุยกับคนที่เข้าใจเรานะฮะนี่มันจะเป็นการชาร์จแบตชาร์จพลังให้กับเราเป็นอย่างดีนะครับโอเคนะฮะต่อมาครับชาวราศีมีน เสน่ห์มีนเสื้อผ้าวันนี้นะครับเน้นสีสันสว่างสดใสเข้าไว้โงเ่เฮงใบหน้าสว่างสดใสเข้าไว้เลยนะครับ กิจกรรมต่างๆครับวันนี้มีความคืบหน้าในเรื่องของการงานไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าระยะนี้ มุมดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของงานหรือกิจกรรมนะฮะมันจะมีการสลับปรับเปลี่ยนอยู่บ้างนะครับเราจะได้เข้าใจว่าเออถ้าวันนี้ ภารกิจที่เราทำมันมีความเปลี่ยนแปลง มันมี อะไรที่นอกเหนือจากที่เราคาดการไว้ ก็ค่อยๆแก้ไปทีเรื่องนะครับ อะไรที่เราแก้ได้แก้อะไรทำได้ทำแล้วก็ระยะนี้ระวังคนเข้าใจผิดนะครับมันจะมีเหตุให้คนเข้าใจผิดง่ายหลุดหลงลืมง่าย แล้วก็ระวังช่วงนี้มันมีเรื่องของแมลงสัตว์กัดต่อยขีดข่วนงับ ฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้อง save save ร่างกาย และอีกประการสุดท้ายนะครับช่วงนี้มุมดาว มันมีดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวนะครับช่วงนี้ถ้ามีปัญหาเรื่องอะไรก็ตามรีบแก้รีบจัดการปัญหาของครอบครัวนะครับจะเล็กจะน้อยเคลียร์ได้เคลียร์นะครับโอเคครับจบครับขอบคุณที่ตามครับท่านที่ฟังกลางคืนก็ขอให้ นอนหลับอยู่มีความสุขครับท่านที่ฟังวันรุ่งขึ้นก็ขอให้มีสิ่งดีๆเรื่องดีๆคนดีๆเข้ามาในชีวิตครับเป็นกำลังใจครับวันลุยสู้กันต่อครับสวัสดีครับ